สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะคะ วันนี้บรรยากาศอาจจะตึงเครียดนิดนึง เพราะเราจะพาเข้าไปในห้องทดลองลับขององค์กรจิวเวนิลที่ซ่อนอยู่ในฟาร์มร้างกลางป่าเลยค่ะ
ครับ บรรยากาศนี่คือหลังอารยธรรมล่มสลายไปแล้วใช่ไหมครับ กดดัน น่ากลัว แล้วก็มีการควบคุมที่เข้มงวดมาก
ใช่ค่ะ แล้วตัวละครที่เราจะตามติดวันนี้คือซีโร่หนึ่งในผู้ถูกทดลอง เขากำลังจะเริ่มแผนหลบหนีอันท้าทายของเขา เราจะมาดูรายละเอียดกันจากบันทึกเหตุการณ์บทที่ 6-10 นี่แหละค่ะ
น่าสนใจมากครับ การหลบหนีจากที่แบบนั้นนี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ
จากบันทึกนะคะซีโร่เริ่มเตรียมการตอนที่ผู้บริหารเฮลล่าไม่อยู่พอดีเลยค่ะ เขาใช้เวลาในห้องดัดแปลงเครื่องจักรแอบสร้างของสำคัญชิ้นหนึ่ง
ก็คือแขนกลกลไกน้ำหนักเบาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Lightweight Mechanical Arm แล้วก็ยังปรับปรุงปืนพกวาสที่มีอยู่ด้วย
แขนกลนี่ตามสเปคที่บันทึกไว้คือเพิ่มค่า STR หรือความแข็งแกร่งได้ถึง 10 หน่วยเลยนะ พลังโจมตีก็ไม่เบา 35-58
โห ไม่ธรรมดาเลย
ครับ ส่วนปืนวอสก็ปรับให้แรงขึ้นอีก แสดงว่าซีโร่เนี่ยไม่ใช่แค่ผู้ทดลองธรรมดาธรรมดา แต่มีทักษะด้านเครื่องจักรกลซ่อนอยู่เยอะเลย
แล้วปฏิบัติการก็เริ่มขึ้นจริง ๆ ค่ะ เขาเคลื่อนไหวเร็วมาก จัดการยามหน้าห้องควบคุมด้วยมีดสั้น แบบว่าเงียบกริบเลย
ครับ ต้องบอกว่าเด็ดขาดมากไม่ให้มีโอกาสส่งสัญญาณเลย
พอเข้าไปในห้องควบคุมนะคะสถานการณ์มันก็จะแปลกๆหน่อย เจอยามอีกสองคน แต่เหมือนกำลังทำเรื่องส่วนตัวไม่ได้ระวังตัวเลย
อ้อครับซีโร่ก็เลยจัดการได้ไม่ยาก
ใช่ค่ะ จัดการทั้งคู่แล้วก็รีบปิดระบบกล้องวงจรปิดทันที เป้าหมายต่อไปคือห้องทดลองของนักวิจัยหลินเว่ยเซียน คนที่อยากจะผ่าร่างซีโร่นะคะ
ฉากเผชิญหน้ากับหลินเว่ยเซียนนี่สำคัญนะครับ คือหลินนี่ดูอยากจะศึกษาซีโร่มาก แต่ซีโร่ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว
ใช่ค่ะ แววตาเปลี่ยนไปเลย
ครับ เขาไม่ได้ดูเซื่องซึมเหมือนที่เคยแสดงออกมา การที่เขาสังหารหลินกับยามอีกคนอย่างเลือดเย็นเนี่ย มันยืนยันเลยว่าที่ผ่านมาคือการแสดง
เหมือนเป็นการสลัดคราบเหยื่อทิ้งไปเลยนะคะ
ใช่ครับ จุดเปลี่ยนสำคัญเลย
แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นค่ะ ซีโร่ปลอมตัวในชุดยามกำลังจะหนีต่อ แต่ดันมาเจอกับเบลทาผู้ช่วยผู้จัดการ
อ้าวซวยเลย
ค่ะ ก็เลยเกิดการต่อสู้กัน พอจนมุมซีโร่ก็เลยต้องใช้ไพ่ตาย
แขนกลที่ซ่อนไว้สินะครับ
เปิดใช้งานแขนกลเลยค่ะ เบลทานี่ดูเหมือนจะเก่งกว่านะคะ แต่ก็ต้านแขนกลไม่ไหว
ครับ แขนกลมันเหนือความคาดหมายจริง ๆ ทักษะต่อสู้ของซีโร่ก็ด้วย
ผลคือเบลทาเสียชีวิตค่ะ แล้วเสียงสัญญาณเตือนภัยก็ดังลั่งไปทั้งฐานเลย
ทีนี้ก็รู้กันหมดแล้ว การหลบหนีแบบเงียบๆจบลงตรงนี้
ค่ะ พอถูกเปิดโปงแล้วซีโร่ก็เปลี่ยนแผนเลย คือสร้างความโกลาหลให้มากที่สุด เขาบุกไปที่ห้องแลบชั้นใต้ดิน ใช้ระเบิดทำลายข้อมูลการทดลองทิ้ง
โอ้โห เล่นใหญ่เลย
แล้วก็ปะทะกับยามทีม C อีก ดุเดือดมาก ถึงขั้นต้องจับยามคนนึงมาเป็นโล่มนุษย์เพื่อหาทางออกเลยค่ะ
โหดขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ แสดงว่าเข้าสู่โหมดเอาตัวรอดเต็มที่แล้ว
ไม่ใช่แค่สู้เก่งนะคะ แต่ฉลาดด้วยค่ะ คือเขาวางกับดักระเบิดไว้ที่ประตูห้องแลบ
ครับ แล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็ใช้เครื่องส่งรับวิทยุที่ยึดมาได้ หลอกให้ยามทีม B ที่ตามมาเนี่ย เข้ามาตรงกับดักพอดี
อ๋อ ใช้ประโยชน์จากของที่ยึดมาได้นี่เอง
ใช่ค่ะ ระเบิดทำงานตุ้มกำจัดยามไปได้อีกชุดใหญ่เลย
สุดยอดจริง ๆ พลิกสถานการณ์เก่งมาก
ทีนี้ก็ใกล้ทางออกแล้วค่ะ แผนสุดท้ายนี่เสี่ยงมาก คือเขาแอบตามหลังยามทีม A ไป
ทีม A กำลังจะไปไหนครับ
กำลังจะไปรวมตัวกันป้องกันประตูทางออกหลักพอดี หัวหน้าทีมกำลังสั่งการวุ่นวายเลย ซีโร่ก็อาศัยจังหวะนั้นล่ะค่ะ แทรกตัวไปที่แผงควบคุม
แล้วก็ใช้การ์ดที่ได้มาจากหลินเว่ยเซียนใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ การ์ดสีขาวใบนั้นใช้เปิดประตูทางออกหลักได้ แล้วจังหวะสุดท้ายก่อนที่ยามจะรู้ตัวนะ เขากดล็อกประตูจากข้างนอก ขังยามทั้งหมดไว้ข้างในเลย
โห แสบมากครับ
แล้วก็รีบไปคว้ารถ SUV ในโรงรถ ขับพุ่งออกไปหายเข้าไปในป่ามืดๆเลยค่ะ
เหมือนจะจบสวยนะครับ แต่บันทึกยังไม่จบแค่นี้
ยังค่ะยังมีต่ออีกเหรอคะ
ครับคำสั่งไล่ล่าถูกส่งไปถึงเฮลล่าและหน่วยไนท์อาวแล้วหน่วยนี้ไม่เหมือนยามทั่วไปนะ เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษเลย
ในเอาหน่วยนี้ร้ายกาจแค่ไหนคะ
เป็นมืออาชีพระดับสูงครับ อาวุธครบมือ อุปกรณ์พิเศษเพียบ ถูกฝึกมาเพื่อการไล่ล่าโดยเฉพาะเลย
ซีโร่รู้ตัวค่ะว่าขับรถต่อไปไม่ปลอดภัยแน่ ก็เลยตัดสินใจทิ้งรถเดินเท้าเข้าป่าไปในความมืด
แต่ความมืดก็ช่วยไม่ได้มากครับ เพราะหน่วย Night Owl มี Night Vision Goggles หรือแว่นมองกลางคืน
อ้าว แย่เลยสิคะ
ครับ พวกเขาเห็นซีโร่แล้ว เสียงปืนไรเฟิลดังขึ้นจากระยะไกล ซีโร่ถูกยิง บาดเจ็บอีกครั้ง
เพิ่งหนีออกมาได้แท้ๆ ก็ต้องมาเจอการไล่ล่าแบบนี้อีกแล้วคะเนี่ย
ใช่ครับ สถานการณ์พลิกผันอีกรอบ การหนีออกจากฐานได้เป็นแค่ยกแรกเท่านั้นเอง
โห ซีโร่เพิ่งหลุดจากกรงเหล็กมา ก็ต้องมาเจอนักล่าที่อันตรายกว่าในป่าทึบอีก บาดเจ็บอยู่ด้วย แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ เขาจะรอดได้ยังไงต่อไปเนี่ย
นั่นสิครับ น่าคิดเหมือนกันว่า อิสรภาพที่ได้มาด้วยความยากลำบากขนาดนี้ มันเป็นของจริงหรือเปล่า หรือเป็นแค่การเปลี่ยนไปสู่อันตรายรูปแบบใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม หรือว่านี่คือบทพิสูจน์สุดท้ายของมนุษย์จริง ๆ ว่าเมื่อจนตรอกแล้วจะปรับตัวใช้ไหวพริบ เอาตัวรอดไปได้ถึงขีดสุดแค่ไหน